สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่ช่องดีทีเกม Death and Taxes นะคะ EP ที่ 3 ค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Day 4นะคะ Day 4 ที่เรายังไม่ได้กด New Day ใช่ไหมยังไม่กด End Day นะคะ End Day ไปนะคะ เป็นวันที่ 5 โอเค ดูเฟสหน่อยสิ เฟสมาอยู่นี่ค่ะมา เอาซื้อของเมื่อ EP ก่อนนะคะ เป็น spinner มีอุ้ยตก มีข่าวมาใหม่นะคะโคลนิวนะ CEO ของ วัดโซเชียลมีเดียนะคะ มีแผนการเปิดแพลตฟอร์มพิพิธภัณฑ์ของเก่าและพระธาตุเฮ้ย มันเกี่ยวกับไอคนที่เขาเอาก่อนแล้ววะ EP ก่อนนะคะ แล้วก็มีทูตเอสโพเลอร์นะคะ แวมไพร์ข้างใครอ้างว่าพวกเขามีข้อมูลว่าใครฆ่านักล่าแวมไพร์ลามิสครั้งก่อนเราให้นักล่าแวมไพร์รอดหรือเปล่าวะ ลืม โอเคนะคะ For Grim นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างนะคะ Morning Grim นะคะ ดีนะที่คุณเนี่ยให้ความสนใจนะคะ จากงานของเราทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถอนุญาตให้คนงานหลับหรือว่าทำผิดพลาดได้นะคะ ไม่งั้นความผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้การทำงานเนี่ยมันแย่ลงนะคะ โอเคโควต้าสำหรับวันนี้นะคะ มีมนุษย์2คนต้องตายนะคะ แล้วก็มนุษย์คนนั้นต้องมี background ในการทำเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขกับงานของคุณนะเฟสนะคะ มี background ในการ science วิทยาศาสตร์อะโอเคดูทีละคนเฮนรี่บิชนะคะ เป็นนักวิจารณ์วรรณกรรมนะคะอายุ 43 ปีนะคะ เมื่อเฮนรี่แหย่เพื่อนนะคะ ด้วยเพื่อนนักเรียนนะคะ ด้วยไม่ใช่เพื่อนนักเรียนนี่43 แล้วแหย่นักเรียนด้วยปากกานะคะ พวกเขาก็รับรู้นะคะ จาก ในช่วงเวลานั้นว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของพวกเขานะคะ จะพบได้จาก หนังสือเท่านั้นนะคะ เนื่องจากเพื่อนเหล่านี้ไม่สามารถใช้ปากกาได้โดยตรงหนูงงค่ะ ประมาณว่าไอคนนี้มันชอบไปแบบไปจิ้มนักศึกษาด้วยปากกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถใช้ปากกาได้งงมากนะคะงงแปลกๆแต่ว่าไม่มีพื้นฐานไม่มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ คนที่สองค่ะโอเคเกลลี่ฮายโยนะคะ เป็นนักโบราณคดีนะคะ ยังไม่บรรลุถึงชั้นธรรมติ เหมือนเขาจะเคยไปขุดหลุมฝังศพนะคะ แล้วก็ชอบบุกรุกนะคะ หลุมฝังศพในแต่ละที่นะคะ แล้วก็ใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้ขุดค้นสิ่งประดิษฐ์นะคะ แถวแถวไฟเล่นนะคะ อ๋อ เป็นนักโบราณคดี อันนี้นะคะ เลเน่โอโซเฮสซีแต่ละคนชื่ออ่านยากมากอะ27 ปีนะคะ เป็นคุณครูนะคะ เลเน่นะคะ สอนภาษาและการวิจารณ์วรรณกรรมแก่นักศึกษา แก่นักเรียนมัธยมปลาย ซึ่งเป็นงานที่ยากลำบาก แล้วพวกเขาก็มีความสนใจในด้านวิทยาศาสตร์การศึกษาด้วย โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับวิธีการสอนของครูคนอื่นๆ เนื่องจากครูคนเก่าเนี่ยเขาไม่ค่อยแบบว่ามีความคิดทันสมัยมากเท่าไหร่นะคะ มีความสนใจ ด้านวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ได้รู้วิทยาศาสตร์หรือเปล่า My God วันนี้มี 6 คนให้ได้ดูเลยนะคะ เยอะมาก คนนี้นะคะ ชื่อเมทิสเบรด47นะคะ ว่างงานเมทิสได้ติดตามการหลบหนีของเอวินมาริสมาระยะหนึ่งแล้ว และหมกมุ่นอยู่กับการอยู่ของแวมไพร์มากขึ้นเรื่อยๆ ฮะ แวมไพร์คนก่อนเหรอ เคยเห็นพวกเขาซุกซ่อนอยู่ในบ้านร้างคฤหาสน์น่าขนลุกและตอกมืด อันนี้ไม่เกี่ยวแหละ คนต่อไปนะคะ โอ้แต่ชื่อแต่ละคนเลยหนูขอร้องเลย อู เวนโดลินชีนะคะ ชีนะคะ อายุ 30 ปีนะคะ เป็น วิศวกรเครือข่ายนะคะ engineer นะคะ เวนนะคะเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาชีพของพวกเขาจะมีฐานะวิศวกรเครือข่ายจะซบเซาเมื่อใด อาชีพที่เขาทำเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะคะ แต่มันอยู่กับเรื่องวิทยาศาสตร์ปะวะ ตายแล้ว แล้วก็คนต่อไปนะคะ นิจาบาสลานะคะอายุ 34 ปี เป็นนักพันธุศาสตร์นะคะ นิจากำลังแอบค้นคว้าเกี่ยวกับการผสมผสานทางพันธุกรรมของพืชและสัตว์ นอกจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีความสามารถในการสังเคราะห์แสงและดอกทานตะวันแล้ว พวกมันยังฝันถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนแหลมคล้ายๆเม่น แล้วก็กลไกวิจัยมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ แต่พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่า งั้นก็คนนี้ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ หนูก็จะติ๊กเลยว่าได้นะคะ โอเคละเดี๋ยววิทยาศาสตร์ใช่ไหมโอเควิทยาศาสตร์นะคนแรกนะคะ อีกคนนึงเนี่ยหนูไม่แน่ใจเลยอะคนนี้เขาเป็น engineer วิศวะ มันก็ไม่น่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่า คนนี้เนี่ยเขาเกี่ยวกับเรื่องแวมไพร์หนูว่าไม่น่าเกี่ยว คนนี้เป็นครูนะคะ สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ แค่สนใจมันไปเกี่ยวด้วยหรือเปล่า คนนี้เป็นนักวิจารณ์ คนนี้ก็ชอบแกล้งนักเรียนนะคะ ไม่เกี่ยววิทยาศาสตร์เลยใช่ไหมวะ เป็นนักวิจารณ์วรรณกรรมเนี่ย แล้วก็คนนี้เป็นนักโบราณคดีนะคะ ถ้าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็มีคนนี้ค่ะที่เขาสนใจ แต่เขาแค่สนใจอะแต่คนอื่นก็ไม่เกี่ยวเลยนะคะงั้นหนูจะเลือกคนนี้นะทุกคน โอเค หนูว่ามันจะผิดปะวะ โอเค เช็คก่อนนะคะ โอเค ส่งโอ้มันไม่แน่ใจเลยจริงๆแหละก็แค่สนใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะ มาเจอเฟซก่อน
What a day, Grim. What a day. Let us go over your conduct first.
กิมวันนี้เป็นยังไง วันนี้เป็นไงล่ะ เรามาพูดเรื่องของพฤติกรรมของเราก่อน พฤติกรรมหมอทำไมอะ
Good. I see the correct amount of profiles. Today seems to be in order.
เออ ดีวันนี้ฉันเหมือนจะเห็นโปรไฟล์ที่ถูกต้องนะคะ ในการที่ฉันลงคำสั่งไป
Anyway, Grim, 5 days you have been with us. How does it feel to make the difficult choices?
ไงก็ตามกริม5วันที่คุณอยู่กับเราเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้างนะที่ต้อง ทำเรื่องที่ต้องตัดสินใจยากฉันไม่ชอบมันครั้งแรกแต่ว่าตอนนี้ก็ enjoy กับมัน ฉันยังรู้สึก awful งุนงงไม่นะไม่ every moment is like hell I hate this job ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ตอนแรกก็ไม่ชอบแต่ตอนนี้ก็โอเคตอนแรกก็ไม่ชอบแต่ตอนนี้ก็โอเค
Ah, I told you one would get used to it. At least, I hope I told you. Corporate motivation and all that.
อ๋อฉันบอกแล้วเดี๋ยวว่าคุณจะชินฉันจะบอกคุณเรื่องแรงจูงใจอะไรแบบนั้นนะ
But think of the humans. Do you think our office is the appropriate way to deal with them?
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของมนุษย์คุณคิดว่าออฟฟิศของเราเนี่ย appropriate หนูทำในเรื่อง appropriate สมควรที่จะดีลกับเขาไหม I'm not really I'm not sure หนูไม่แน่ใจว่ะ
Ah, the question is too difficult. After all, you have not even lived a week. You have not seen what the tradition has wrought.
อ๋ออาจจะเป็นคำถามที่ยากเกินไปท้ายที่สุดคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่1สัปดาห์คุณก็ยังไม่เห็น สิ่งที่เราได้ทำประเพณี
This control over all the lives, unbeknownst to the humans. Do you not consider it unethical to make the choices you make?
I'm not happy I'm very so much ฉันไม่ได้กังวลมากถ้าสิ่งนี้มันเสร็จสมบูรณ์มันดีนะคะ
It gladdens me to hear you do not bother yourself with unnecessary concerns.
ก็กังวลเกี่ยวกับว่าเราเครียดเกี่ยวกับการตัดสินใจในแต่ละวันหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ
The office is perennial and... Oh, I do apologize for taking up so much of your time. Before you go, are there any questions you would like to ask me?
มีอะไรถามหรือเปล่า ไม่มีนะคะหนูอยากไปดูของข้างล่างมีอะไรขายบ้างให้ตังค์
Right. It has been...
เถอะเฟด
I bid you a good night.
หนูรอตังค์เอาเฟดเนี่ยดูข้างล่างมีอะไรขาย มี
Have ye seen such 'Tis ye who plunge.
อยู่แค่นี้ เนี่ย โอ้โห มีบุหรี่ด้วยนะ มีอะไรน่าสนใจอะไร End day นะคะ แล้วก็ไปทำงานต่อดีกว่า <sighs> โอเค มันไปที่บาร์นี้ไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย มันคืออะไรอะเนี่ยคาบิดัสเดนหนูว่ามันต้องไปได้ในตอนไหนสักตอนแน่เลย อันนี้มันหมุน มันต้องคลิกย้ำๆเหรอ โอ้ เยอะมาก เยอะจริงๆ เดอะรูนะคะ วันนี้ต้องมีมนุษย์ 6 คนที่ตาย แล้วก็ต้องมี2คนอายุ 60 แก่กว่า 60 ที่ต้องตาย แล้วก็ มนุษย์ที่มีอาชีพเกี่ยวกับ ทำเศรษฐกิจนะคะ ต้องตาย อายุ 60 ขึ้นไปตายเลยเหรอ วันนี้ก็ตายก่อนเลยดิ โอ้6คนเลยนะคะ ตอนนี้เรามี8คน มี55 มี40 114 ปี เดี๋ยวก่อน โอ้ อยู่มายังไงเนี่ย retire อาชีพ retire นะคะ งั้นเราก็ต้องมี3คนแล้วนะคะ ที่ตายนะคะ โอเค 60 ขึ้นไป แล้วก็เรามาอ่านเกี่ยวกับ banker คนนี้ต้องตายด้วยมั้งเนี่ย อีก3คนนะคะ ที่ต้องตาย นี่ก็ banker คนนี้ล่ะ คนนี้เป็น นักดีไซน์ แอนิเมชัน ไม่เกี่ยว คนนี้เป็นคนดูแล ร้าน shop เหรอ มันก็เข้ากับการ economy หรือเปล่าวะ คนสุดท้ายนะคะ เป็นรัฐมนตรีนะคะ อีก3คนต้องตาย หนูรู้แล้ว มี banker นี่แหละ หนูไม่อ่านเลยอะ <laughs> มันเยอะมากอะวันนี้8คนบ้าเหรอ เนี่ย ไอ shopkeeper น่าใช่นะคะ โอเค เหลือชีวิตอยู่แค่2คน มันก็ตายหมด คนนี้เป็นรัฐมนตรีนะคะ ไม่เกี่ยว แล้วก็คนนี้เป็นนักดีไซน์แอนิเมชันไม่เกี่ยว ไปส่งเลย โอ้ วันนี้ทำงานถูกไหมเนาะ วันนี้วันที่6นะคะ
Ah, Grim. It looks to be a rough day out there. New recruits often falter during dark time.
กิมดูเหมือนจะเป็นวันที่ลำบากนะ มีสมาชิกใหม่มักจะสะดุดในช่วงเวลาที่มีผิดหรอ มีอะไรผิดหรอ
Yet you seem to have performed adequately. How do you feel after such a day?
ฉันสร้างเวลาที่แย่ มันมีอะไรที่ฉันต้องทำมากเลย แต่ฉันก็ทำมัน
Good, good. We have to do what is necessary, even if we do not fully understand why.
ดีดี เราต้องทำในเรื่องที่จำเป็นต้องทำ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วทำไม เหมือนกับว่าทำไมต้องเลือกใส่นักวิทยาศาสตร์หรือว่าเลือกคนที่ทำเกี่ยวกับ economy นะคะ
Let us hope these days do not continue. Any idea what happened?
ฉันไม่สน ตายก็คือตาย
Indeed, all things must die eventually.
เรื่อง จริง
All things must die.
เขาคิดเกี่ยวกับคำตอบของเรานะคะ ตายก็คือตาย ทำตามคำ
If you go now, Grim.
สั่งแล้วกัน หนูก็ทำตามคำสั่งคุณแล้วเฟดคุณมาพูดให้หนูรู้สึกผิดทำไมเนี่ย บอกให้เราไม่อยาก บอกให้เราว่าแบบไม่อยาก อู้ เดี๋ยวก่อนนะ บ้า มาแล้ว มาแล้วนะคะ สีฟ้า โอ้ my god กัสนะคะ
Whoa, hello there. I'm Sari, and I welcome you to Cerberus's Den, the finest.
โอ้ my god อารมณ์ดีมากเลยล่ะ เธอเป็นมนุษย์หรือเปล่าวะเนี่ย มันจะไม่ใช่นะ โอ้ ชื่อแครี่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน c a r a s Den
<laughs> Sure as heck haven't seen you before. You must be brand new.
ฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อน คุณเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ ย
Just dapper like the River Acheron. The outfit screams vintage. So, how are you liking existence?
Feel very good be alive ก็ ดี
Gotta look on the brighter side of undeath, eh? I'm sure you never thought this was how you'll end up. Sometimes these are the cards we are dealt. Okay, newbie, before we continue, I got this little game I play with every fresh-faced patron.
มีเกม
It's real simple.
สำหรับคนใหม่
All you gotta do is answer a series of questions, and I'll craft a personalized drink inspired by what you said. It's like a quiz.
โอเค
Right, <clears throat> the gist. I'll describe some sort of an odd situation, and you answer how you'd react. I usually do 4 questions, and nothing else to it.
อ่ะฮะ เขาบอกว่าเขาจะถามเราเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆแล้วให้เราตอบว่าเราจะ react กับมันยังไงนะคะ
Here we go. Prepare for question. You wake up after an accident that has left you in a coma for decades. Your body and mind are ravaged.
เราคุณตื่นมาหลังจากเกิดอุบัติเหตุและคุณก็โคม่าร่างของคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้ว
The doctors offer a solution. A cybernetic brain transplant with a personality. Which will you choose?
กูแค่มาบาร์ต้องให้กูมาถามตอบอะไรเนี่ยเป็นคิดกว่าเดิมปะเนี่ยWhy do I have to choose murder bot เหมือนกับว่าหมอแบบว่ากำลังจะแบบว่าถอดชุดด้วยเครื่องอะไรต่างๆแบบมันจะฆ่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Time for question number 2.
อ้าว
You see a turtle laying on its back, belly baking in the scorching sun. It beats its legs, trying to flip over, but it can't.
คุณกำลังเห็นเต่าแล้วมันก็ตัวพลิกอยู่พยายามที่จะกลับตัวกลับมาด้านที่ดีแต่ว่ามันทำไม่ได้ทำไม่ได้คุณช่วย
You are not.
ฉันชอบเต่าเดี๋ยว นะ
Next up, question 3. Almost there. You behold 2 doors. One plain and old, the other forged of gold. The old one seems to imply disgrace and shame. The golden door cries of nobility and grandeur.
เป็นคำถามจิตวิทยาอะไรประมาณเนี้ย
It's up to your brave soul to make the first choice. Which door will you
ให้เลือก ประตูอะประตูที่เป็นทองแล้วก็แบบว่าเปล่งประกายแล้วก็ประตูเก่าๆอันหนึ่งแบบเลือกประตูโกแล้วกัน
All right, final stretch. As I said, 4 is all anyone ever needs. Before you lies a table teeming with plants.
ไม่น่ากดมึงมาเนี่ยยาวมากเลย
You have to eat one of the plants. What kind of plant would you prefer?
แคคตัสแอปเปิ้ล
We got it. Let me just calculate the results. <laughs> <laughs> Combative, antagonistic. Let's go for 4 centiliter cinnamon whiskey, 2 deciliters apple juice, and 1 whole lime properly squeezed.
มันเขาจะแบบว่า ถามคำถาม เพื่อ ที่จะให้เครื่องดื่มเราหรือเปล่าวะ
Next up, a splash of hot the quiz.
โอเค
First one's on the house.
ขอกินหน่อย กินแล้วเหรอ
Heckin' understatement of the century!
ฉันชอบนะ
Now what else? Oh, thanks. It's a bit of a hassle, though. Keeps multiplying all. Go on, take one. Just make sure you feed it with some coins once in a while. Au revoir, Lil Reaper.
ยาวมากเรากัสนี่ใครเดี๋ยวกดเข้าไปจะยาวอีกหรือเปล่ามันเขาให้เรากินอะไรบางอย่าง 2-3 แก้วนะคะ แล้วก็กัส คือผีเหรอ
Really? That is what you're going for? Is it?
Hey now, Gus, play nice.
Well, seems I'm stuck with you now.
โอเค
Yeah, I gotta get back to work anyway.
เป็นเหมือนกับผีที่ทำงานที่นี่นะคะ ดูจะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ จริงหนูไม่น่าไปคุยด้วยเลย ยอดมาก ยาวนานจะจัด มันเขาจะ ใช้คำถามจิตวิทยา
Good patron, me ship of goods is at your
เลยอะ นี่ปฏิทินเหรอ มี1 ถึง 28อ้าว ไม่ใช่มี30วันเหรอเนี่ย อันนี้อะไรอะ God of the Dead ไม่มีอะไรนะสนใจ ไปทำงานดีกว่าอย่างนั้น End day นะคะ ครึ่งชั่วโมงก็เหรอ อุ้ยตาย นี่หนูทำงานมา2วันแล้วใช่ปะมันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วจริงๆแล้วอ่ะ โอ้วันนี้มี อ๋อ อ้าว มีน้องหมูด้วยอ่ะ วันนี้เรามี2คนที่ต้องตายนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะ โอเค ยากจังเลยวะ หนูขอไปต่อคลิปหน้าได้ไหมคะ โอเคนะคะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ดูแบบว่าครึ่งชั่วโมงแล้วที่เล่นมานะคะ ก็เดี๋ยวไว้ต่อ EP หน้านะคะ กับการเลือกว่าใครจะตายในเมื่อกี้นะคะ ทุกคน มันต้องอ่านหมดเลยอะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าใครที่มีปัญหาในชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคน โอเค ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากให้เล่นต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย